อ่า สวัสดีครับ อันนี้ นะครับ ห้องทำเงินของผมเองนะครับ อ่า ครับลองดูนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวขุดของ ตัวนี้ขุด แอล สาม นะครับ แอล สาม นี่ขุดเหรียญดอกคอยนะครับ อันนี้การ์ดจอครับขุดการ์ดจอ อันนี้การ์ดจอผมนะครับ ห้องนี้ก็จะเปิดแอร์ตลอด นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ข้างนอกเรา ข้างนอกเราขุดไอ้นี่ไว้นะครับ เขาเรียกว่า เอซิก นะครับ เครื่องขุด เอซิก ขุดไว้ประมาณ แปดเครื่อง นะครับหยุดทำงานหนึ่งเครื่องนะครับ นะ อันนี้ก็รายได้อยู่ประมาณตอนนี้นะครับก็ ประมาณ หกหมื่นบาทนะครับ เพราะว่าตอนนี้ค่าเหรียญมันลง นะครับอันนี้ก็ แอล สาม บวกสองเครื่องนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวก แอล เก้า เอ้ยไม่ใช่ครับขอโทษครับ เอส สิบเก้า เอส เก้า Pro เอส เก้า เจ ก็มีหลายเครื่องหลายรุ่น นะครับ ขุดแล้วได้เงินดีไหมอืม อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะฮะ จริงๆแล้วมันก็มีโกงบ้างนะฮะ ก็คือแบบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่าการขุด แล้วดีไหมมันก็ดีแหละครับ มันก็ได้เงินตลอดนะ อันนี้ผมใช้การ์ดจอนะครับก็ได้วันหนึ่งอยู่ประมาณ เดี๋ยวแป๊บนึงไม่โฟกัส อ่านี่ครับ วันหนึ่งประมาณ ร้อยบาทครับสามเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญประมาณร้อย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 สิบบาทประมาณนั้นครับ การ์ดจออันนี้แค่สองตัวนะครับ ก็ตอนนี้ผมลงทุนไป สองแสนฝ่า นะครับไม่รวมโซลาร์เซลล์นะครับสองแสนฝ่าเกือบเกือบสามแสนนะครับยินดีปรึกษาฟรี นะครับ นี่ก็โต๊ะทำงานนะครับ อันนี้ อ่า อันนี้ก็การ์ดจอตัวเดียวครับได้น้อยแต่ว่าก็ยังขุดอยู่ นะครับได้วันละประมาณยี่สิบบาทนะครับ ก็โดยรวมก็อยู่ประมาณ สาม หมื่น สี่หมื่น ข้างนอก รวมแล้วครับผมได้ตังค์วันละ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับตอนนี้ เพราะว่าค่าเหรียญมันลงครับจากวันละ สองพันห้าร้อย นะ สองพันสี่ร้อย แล้วก็อันนี้เครื่องหยุดขุดไปเครื่องนึง พังนั่นเองนะครับซ่อมง่ายนะครับโทรมาถามได้นะครับเรื่องการซ่อมเราจะสอนอีกทีหนึ่ง ผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับผมแค่ ศึกษาอาจจะศึกษามาก่อนนะครับหรือ ทำก่อน นะครับพี่ๆอาจจะทำก่อนผมก็ได้แต่ว่า ผมแค่อยากจะให้รู้ว่า เครื่องขุดพวกนี้มัน มันไม่ได้หลอกเราครับ มันขุดได้เงินจริงๆนะครับอยากให้ อยากให้รู้เลยว่า ว่าควรลงทุนมากๆนะครับ แต่ว่าใครที่ลงทุนก็ต้องเอาเงินเย็น มาลงนะครับ เพราะว่ามันเป็น อ่า มันค่อนข้างที่จะ เสี่ยง เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงความเสี่ยงสูงเลยทีเดียว เพราะผมไม่สามารถบอกได้หรอกว่า ว่ามันจะคืนทุนเมื่อไหร่ อย่างบ้านผมติดโซลาร์เซลล์ก็จะ คืนทุนเร็วหน่อย บ้านใครที่ไม่มีโซลาร์เซลล์ก็ปรึกษาได้นะครับเรายินดีให้คำปรึกษา อ่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนเรื่องการสมัคร NiceHash การสมัคร Bitkub เรียกถูกป่ะ Bitkub นะครับ ว่าสมัครยังไงแล้ว เบิกเงินยังไงฝากถอนยังไงนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยคลิปเดียวจบ นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ